เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรามี
ยานเราจะตกแล้วเหรอ
ไม่มีไฟฉายกันนี่หว่า
เราไม่มีอะไรเลยเราตาย
ยานเราจะตกแล้วเหรอ
เดี๋ยวน้อง
จากเราอีกเลย
ยานเราจะพังแล้วเหรอ
ซื้ออันเดียวนะ อัง
ว
โอ flashlight 25 บาท
วหนึ่งเรียกวสองได้ยินแล้วตอบด้วย
มาผมไปกัน
ได้ยินแล้วครับ
แล้วตอนนี้เราต้องทำอะไรอ่ะ แล้วไอ้เหี้ยนี่ขึ้นไปแอบ
อันหนึ่งดิ
รอวินโยกคันโยก
ทำไมอ่ะ คืออะไรโยกคันโยกอะไรทำให้ดูหน่อยดิ ผมเป็นเด็กฝึกงานนะครับผมเป็นเด็กฝึกงานครับเฮ้ย
โยกแล้ว
waiting for crew
พี่พานุกดหนึ่งพี่พานุกดหนึ่งหนึ่งแล้ว
กดหนึ่ง ไอ้เหี้ยหลอกกู
นี่ไง ใครเปิด
ไม่ตลกอันเนี่ย
ไม่ลงมัน
ไอ้เสียงอย่างดังเลยเสียงเพลงอ่ะ ปิดดิ
ไม่มัน
ว่าไงล่ะติแล้วมันไม่มีวิทยุสื่อสารนะเกมเนี่ย
มี
ก็คือตอนนี้ก็คือถ้าแบบเราอยู่ไกลกันก็คือ
แต่ต้องซื้อไง
เอ้ย
มา
เฮ้ยเลิกเปิดเพลงดิ
อ๋อโห
เลิกเปิดเพลงดิพ่อ
โอ้ยอะไรเยอะแยะ
เสียงอะไร
เรื่องไหนไฟฉายอ่ะ
ไหนซื้อมาแล้วไม่ใช่เหรอ
น้องสั่งมาสองอัน
เห็นมีสักอัน
ไอ้ดอนปิดเพลง
อ๋อ ไม่ใช่ของกูไอ้เหี้ย
ใครเปิดวะ
เครื่องนี้แหละมันดังกูถึงบอกไงว่าถ้ามึงเข้ามาเล่นเกมนี้มึงก็จะได้ยิน
ใช่เหรอ เฮ้ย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 ช่วยกูด้วย
ไปแล้ว
ไปเร็วไปไอ้เหี้ยเสียเวลาจะ10 โมงแล้ว
มึงบอกกูทีว่ากูต้องทำอะไรกูเป็นเด็กฝึกงาน
มึงตามมามึงตามมามึงตามมา
กูเป็นเด็กฝึกงาน
มึงมาช้าๆนะไหลมา กูไม่เกี่ยวกูบอกให้ไหลมา
เอาเมื่อกี้นัตตี้เหรอทำตัวอย่างนี้ให้กูให้เด็กฝึกงานดูอะ
ใช่ <laughs> เลือนไหลเลือนใส่
เฮ้ย ไอ้เวรนี่
ไอ้มอดเสียงเฮียนี่ต้องเอาออก
คิดเหมือนกูเลย
ใส่เดียวแม่งเลย
โอ้ยไม่อยู่ไหนกันน่ะรอกูด้วยดิ พี่ครับ
หาของมาลูกคนที่ขวาก
มืดไปหมดเลย
พี่ครับคลิกขวาสแกน
ด อยู่มุมประตูเลยมุมประตู
ไหน โอ้ ของแท้
ใช่เหรอ
สแกนแล้วกูดูอะไรไม่เป็นเลยไม่เห็นมีอะไรในสแกนเลยอ่ะ
คลิกขวาถ้าเจอของมันจะขึ้นสีเขียวของที่ขายได้ ถ้าเจอสิ่งที่มันจะแดกเราจะขึ้นสีแดง
มีสิ่งที่จะมาแดกเราด้วยเหรอ อ๋อคือมันอยู่ไกลกันมันก็จะ สมจริงสมจริง่
ใช
ไอ้ยังมองอะไรไม่เห็นเลย
กระโดดข้ามไป
พี่พานุถือนี่ถือนี่
ไหนวะ
พี่พานุนี่หลัง
สแกนเลย เฮ้ย เอากูล่วง เฮ้ย เอากูล่วง ไอ้วินฆ่ากู ไอ้วินฆ่ากู ได้ยินแล้วตอบด้วยไอ้วินฆ่ากูได้ยินแล้วตอบด้วย
พี่
อะไร
มันมืดอ่ะมันจู่ๆก็มีหมอก
บ่ายโมงครึ่งแล้วนะทุกคน
แล้วกูจะได้เกิดไหมอ่ะ แล้วกูมีสิทธิ์จะได้เกิดไหมอ่ะ
พี่พานุ
มาดูไปแล้ว
ไปทำวิท่าไหนให้มันตาย
น้องอ่ะถือถังถือขวดแล้วบอกพี่พานุยกใช่ป่ะแล้วพี่พานุก็ตกใจเดินถอยหลังตกลูก
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
เอา
มันเล่าให้กูมันเล่าให้คนอื่นฟังหมดเลย
แต่ฟัก
มันเล่าให้คนอื่นฟังหมดเลยดูดิ
กู เครียดเลย แล้วเมื่อกี้น้องเหมือนน้องเจอมีแมงมุมด้วยมั้งแล้วก็มี
ใช่
เออ
โอ้โหเจอแมงมุม
ตัวหนาม ก็มีสลาม
หายไม่รู้อ่ะได้ยินเสียงแต๊ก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 
คือเนี่ย
เกือบแตก
น้องหาพี่อุ๊ย400เลยเหรอน้องหาพี่ไม่เจอ
คือจบแล้ว
แล้วตอนแรกน้องนึกว่าแบบจู่ๆหมอกก็ลง เฮียมากเมื่อกี้
จบแล้วการ
พี่มนุษย์ตายหมอกลงเลยอะ
จบแล้วการฝึกงานวันแรกกูเหี้ยตก
เชีย
กูอยู่
กระจาย
วิญญาณหลอน
คนเดียวโคตรน่ากลัว
ตกกระจายตายฝึกงานวันแรกเป็นไง พันสุดยอด เฮ้ย
มนุษย์
เฮ้ยกู
อีกแล้ว
กลับมาแล้ว ไอ้กูโดนเกลียนกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
เกียน
มันจะมีแบบพวกแบบว่า โอ๊ย โอ๊ย
ให้ลากพึ่งมาวะ
เฮ้ยพึ่งต่อยพึ่งต่อย
มันลามเอง หนีหนีหนี
อย่าไป
พึ่ง
หนี
ยุ่งอย่าไปยุ่ง
ต่อย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เอ้า
ต่อยนานยัง
พึ่งต่อยพึ่งต่อยพึ่งต่อย
กดอีขึ้นมาสิ นะต่อยนานยัง
พึ่งต่อยพึ่งต่อย
อ่ะอ่ะ
นั่นของ19 บาท
19 บาท ในกระเป๋ามีแต่ของในสมองมีแต่เธอเฮ้ย
อ๋อ
เออ
อย่างแอคเลยอ่ะ เอ้า
ใต้ดินใต้ดิน พี่บานนึกว่าเก็บเลย ไปว่าข้างหน้าเนี่ย
ใครอ่ะ
เว้ย
ไม่
เออ
เฮ้ย
บอก
มานี่พี่พานุพี่พานุอยู่คนเดียวที่ตายนะ
จริงเหรอ
ไม่บอก
ไม่บอกว่าใครด้วย
กูเป็นเด็กฝึกงานมึงอ่ะ
เอามานี่
กูตามแล้ว เกมนี้มีเหนื่อยไหม
อุ้ย
มี
มีเหรอ
ก็หลอด
ต่อส้มเหรอพี่
หลอดส้มๆอ่ะ
อู้
ส้มๆอ๋อ
โอ้ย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 หนีหนีอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ย อะไรอ่ะ
สลามสลามอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
อันนี้อันตรายด้วยเหรอ
มันเจ็บ เจ็บมันเจ็บนะ
ไอ้ดอน
เราตายนะ
มันอันตรายเหรอเนี่ย
รอก่อนอันตรายอันตรายเจ็บมันเจ็บ
เจ็บมากไหม
เจ็บมาก
ตายไหม
ตายตายตาย
โอเคโอเคเฮ้ยนัตตี้กูติดประตู ชี้เลยนัตตี้ชี้ดิ
ให้มันมาก่อนให้มันก่อนให้มันก่อน
เฮ้ยนัตตี้ ริมูรุเหรอ
เดี๋ยวโดดข้ามโดดข้ามโดดข้ามไป
โดนไงอะ
<laughs> แต่กูได้ทั้งตัว
ริมูรุ
ให้มันตามพวกกูมาเลย
มัน มันเจ็บเจ็บนิดนิดอะ
มันโดนได้หลายทีแต่มันก็เจ็บอยู่ แต่มันพ้นประตูปุ๊บมึงวิ่งข้ามมันมาเลย
ไม่ ให้มันเดินไปหาพี่พ้นประตูก่อนแล้วพี่ค่อยโดดมา
เออโอเคโอ เค เฮ้ย อะไรไฟ
เฮ้ย มีคนถอดฟิวไอ้พันธุมันมองไม่เห็น
บ่ายสองอะนะบ่ายสองอะนะ
พนุมึงต้องโดดละ
อ่ะ เดินมาเดินมาไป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 กันเถอะ
ได้ยัง
ไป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  ไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว
อ้าวเฮีย
ระวังรังผึ้งระวังรังผึ้งระวังรังผึ้ง
เต็มตัว
มองหน้าคุณแล้วกดสาวบอย คือเต้นจริงด้วยปะเนี่ย ว่าเป็นกรรม
อ๋อมันเก็บของได้สี่ช่องเหรอเนี่ยเพิ่งรู้เนี่ย
ใช่
โอ้โหเยอะจริงฮัลโหล
How are you?
ชิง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 
The water.
หมด
เฮ้ยที่นี่
ชิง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 
โอ้โห
คี กูเจอคี ว้าว้า
เลย
นี่นี่นี่ขวดพี่ เนาะ พี่พานุ เตะ
ยัง
กระโดดตกตาย
เฮ้ยมันมีตัวที่
อ่ะ พี่
ตัวฉลามปะวะ ได้ใช่ไหม
ออกก่อน พี่นัตตี้เราวิ่งออกได้นะ ว่าต่อฟาก กลัวอะไรอ่ะแล้วพี่พานุตายเหรอ
พานุอะ
ตึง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 
ไม่เยอะ เราได้ยินพี่พานุแบบร้องเฮ้อแล้วก็หายตัวไป เออ พี่กูโดนอีกแล้วไอ้เหี้ยเด็กฝึกงานตายไม่หยุดเลยสัส
2 hours later.
2,600เลย
ให้พี่พานุตกน้ำ
มีน้ำด้วยเหรอ
ตอนแรกน้องนึกว่าอย่าลงไปนะน้องนึกว่าแบบเออมันเป็นพื้นเดินได้เว้ยแล้วน้องตัวน้องก็ไหลลงไปเรื่อยๆแล้วมันกระโดดขึ้นมาไม่ได้
ไหน อ๋อ
เอ๊
วางวางแล้วครับ วางแล้วครับพี่ ผมวางแล้วครับพี่
มาดิ โคตรอะ
I got a window baby
ข้ามตรงไหนวะพานุ
ไม่ใช่นัตตี้ในน้ำอ่ะ
ไม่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 ข้ามไม่ข้าม
ไอยเสียงอะไรอ่ะ
2 hours later.
ไปอีกฝั่งหนึ่ง
ฝั่ง หน้ายาง
ไอ้แล้วบอกว่าไปอีกฝั่งนึงข้างหลัง
ข้างหลัง
โอ้ไม่รู้เรื่องเลยนะตี้มึงอะ
ข้างหน้ากูใช่ไหมถูกไหมถูกไหม
ฝั่งนู้น ข้ามเขาไป
โอ้นะตี้มึงนี่ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
โอเค ลืมไง
ข้ามเขาไป
เดี๋ยวละเดี๋ยว
กูว่าไอ้วินตายแล้วแน่เลยมึงเชื่อไหม
ไม่รู้อ่ะ
ตายเชื่อกูดิ ไปเถอะ ขอร้องคอนเทนต์
พานุตรงนี้เดินนะเดินเฉย
ห้ามวิ่งเหรอ
ๆใช่สะพานมันไม่แข็งแรง
มันจะถล่มเหรอ
ใช่
เฮ้ยมันสั่นๆนะตี้มันสั่นๆ ที่มันสั่นซีซี
อย่าบอกนะว่าบิด
กูว่าไอ้วินตายไปแล้วเชื่อกูไหม ไม่น่ารอดดูทรงแล้ว ทางตัน ตายแล้วตายแล้วตายแล้วตอบด้วยตายแล้วตอบด้วย เฮ้ย เฮ้ยนาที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 ว้าย
ลูกนั่นไงไอ้สัส
เออ เออ
คือแบบเสียงมันน่ากลัวมากเลยเว้ยน้องก็แบบหยิบของออกมาไม่เจอ
เอ้าไอ้สรุป
ไม่เห็นเพื่อนกูสักทีเว้ยน้องก็เลยแบบขนของออกมาก่อน
นัตตี้สรุปไอ้วินไม่ตายเหรอ
ตายคู่
สมควรมากันช้า
นัตตี้
โถ่เอ้ย
มันหลอก
ตายไปละ
ถ้าตายแล้วช่วยขี้ขวาให้ด้วยครับจะได้รู้ว่าตายจริงขี้ขวาค้างครับผม
ที่ขาค้างหน่อย แม่ง พวกผี
โอเคตายจริงครับผม ตายคู่
ไอ้พวกผี
ออกยานเลย
ไหนนะ
วางไงอ่ะ
เนี่ยพนุลองกดรัวๆอย่าเพิ่งกดนะ รอก่อนรอก่อนรอคนมาครบก่อน เอานั้นไปเก็บไม่ได้ขายไหมเหรอเก็บเนี่ย
กลัว ไหนเนี่ยนะ
ไม่อันนั้นขายอันนั้นขายหมายถึงงานที่วินถือ
อ่า เออแล้วนี่ลองขายไปก่อนอ่ะขายไปก่อนก็ได้
ปาไปสิ ปาไป
ขายไปก่อนขายไปก่อนวันนี้มันกดนะ
กดเลยลุน
หุ้ย
เลย
Nice.
ไม่ได้กดเสือกโดนแดกไอ้ควาย ไอ้เหี้ยคนไม่ได้กดโดนแดก
<laughs> กระจอกจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวก็โดนอีกคนหรอก
เอ้ยอย่ากดขนาดนั้นเลย
<laughs>
เอ้ยไหนก็ดีเยอะเออ
2 hours later.
ทุกคนอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว
อัน
เอี่ยงวะ อ้าวแล้วกูตายเฉย
เพราะเราไม่มีของป้องกันตัวคู่เลย
อ้าว
เอาละ ไง
ไอ้นั่นไอ้นั่นเอามาหากู
มันนะ
มันเดินไม่ได้เหรอไอ้พื้นอย่างเงี้ย มันไม่มีใครบอกอะไรกูเลยพวกมึงอ่ะ กูบอกให้ไม่มีใครบอกอะไรกูทั้งนั้นอ่ะ เออ
พนุได้ยินกูไหมพนุ
กูได้ยินกูได้ยิน กูได้ยินเพื่อนกูได้ยิน กูได้ยินแล้วเพื่อน
แล้วฟ้าพนุไปไหนวะ โอ้ my god โดนทรายดูดเหรอไอ้เหี้ยนี่ <laughs> ทำไมมึงไม่เดินตามเพื่อน
พวกมึงไปไหนกันก็ไม่รู้อะพวกมึงไม่ยอมบอกกู
โอ้ยกูเหลือจะเชื่อ
เดี๋ยวห้องนะเฮียมากมีป้อมปืนเอ้า
เฮ้ย
เอ้าเอ้าเอ้า
เอาใครกดอ่ะใครกดอ่ะ
ตายเลยเหรอพี่พานุตายเหรอ
ชิบหาย
ว่าตายสองคนเลยปะเนี่ย
คิดว่า
มาทางนี้มัน
ถ้ามึงกดอย่างเงี้ย
เอากูไม่รู้
ตาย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  โหล ออกมาออกมา พนุมันกดกับยานฮัลโหล
โอ้
กลับมากลับยานเดี๋ยวนี้เลย
วิ่งอยู่
อันนู้นมันกดเลย
พนุมันเผลอกดคลิกขวากับยานเร็ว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 
โอ้โหพี่พานุอ่ะ
เร็วเลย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 
กูเดินไม่ได้แล้วเนี่ย
ไปสอง ยานออก ทิ้งของมาแบ่งทิ้งของแบ่งมาตัวพี่เบามาก
มีแค่อันเดียวอ่ะพานุทำอะไรลงไปพี่
มีอะไรหนัก ไวเลยไวเลยไวเลย
<laughs>
<laughs>
โอ้โห
ยังไม่ได้ของสักชิ้นเลย
มีอยู่อันเดียวสองอัน
ไปยังขึ้นมาเร็ว
มาแล้ว โอ้โห
ชายนิดนึงก็โดนทิ้งเลย
เฮียเอ้ย
<laughs> โดนแดก
โดนอะไรแดกอ่ะ เด็กฝึกงาน
มึงจะกดคลิกขวาไหมกดเฉพาะตอนที่แบบเหลือคนเดียว
กูไม่รู้กูไม่รู้
มันจะบังคับให้ทุกคนกลับยานถ้ามึงกดคลิกขวา
ไอ้
เมิน
กูไม่รู้ว่า
ค้างอ่ะ
เลย
ไม่เป็นกูยืนหาป้ายแดงอยู่นี่พวกมึงก็หายไปไหนหมดไม่รู้กูกระโดดออกข้างยานปุ๊บกูจมเลย กูกระโดด
เอาข้างยานขวานี่เลยปะ
ลงไป เออข้างยานขวา
โอ้กู ว่าแล้วเหี้ยมึงไม่ได้มองสีพื้นเลย
ตรงนี้ไหมมืดเหลือเกิน ฮัลโหลมีใครอยู่ตรงนี้ไหมเออกูหลงทางแล้ว หาไม่เจอใคร อยู่ไหน
ฟาน
อยู่ไหน
ฟาน
เฮ้ย
ฟาน
อยู่ไหนอ่ะ
ฟาน
อยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะ
ฟาน ฟาน
เฮ้ย กูหลงทางไอ้ดอน
มานี่
เฮ้ยเหี้ยตกใจเม็ดเย็ดแม่
ตัวกูหนักมาก
ไม่เจออะไรเลยอ่ะ
มันต้องไปลึกๆ
เราไปทางนู้นดิ
แมงวัน อนุอยู่ไหน
เฮ้ยกูเจอตัวอะไรไม่รู้
อนุ อันนี้เห็นมันก็แดกหัวมึงเขา อนุเดินมา ไม่รู้ ไหนเนี่ย
ทางนู้นสองเสือก็เอออ๋อ
หาตัวหาอะไรทะลุกำแพงมานะ เจอกันที่ยาน
เสียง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 
Run.
เจอกูแน่
โอ้
เรามาพูดก่อน
นี่นี่นี่ นี่นี่
เดินมานี่ ไอ้ ก็กูบอกให้เดินตามกูมาแม่งก็ชอบเดินไปคนเดียว
ไม่มันดั กทางกูอยู่สอง
ไม่ตัวนั้นมันไม่กิน
มันดักทางกูอยู่สองตัว
แมงวันมันไม่กิน แมงวันมันไม่กินมึง
อ่ะถือไป
แล้วมันไม่บอกกูอ่ะ
กูบอกมันไม่กินถ้ามันไม่บิน
กูตกใจจะตายเวน
มันจะแบบว่าตัวมันจะยืน
อย่าวิ่งไอ้ห่าเดี๋ยวหล่น
โอ้ยเมื่อกี้เก
เดี๋ยวไปเก็บเองก็ได้
เทแม่กูเกือบตื่นเลย
ไปไหนหมดนะ
อยู่ข้างหลังอ่ะข้างหลังแฮปทองอ่ะ ข้างหลังปักทอง
เออรอมันขึ้นย้ายหมดเลย
มึงต้อง โดดขึ้นฝั่งนู้นเนาะพนุอยู่ไหนอ่ะ อ๋อกูตายกูตาย
กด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  ไปเลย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 
อ้าวอ้าว
มีใครตายไหม
ลุงไม่กดยาขึ้นนะ
เอาไม่กดสักที
ตายไปสอง
กดแล้ว
วะ
คนเนี่ย
กดแล้วกดแล้ว
เย็ดแม่
อยู่ตั้งนานมันกดช้าจังวะ
กูตายกูบอกให้กดให้กดไม่มีใครกดเย็ด
กูกดขึ้นมาแล้วกูรอมันอยู่ดีอ่ะ
เฮ้ยกูเหลือจะเชื่อ
ใครแม่งยืนอยู่หน้าคอนโซลไม่กดสักทีบอกชื่อมาเดี๋ยวนี้
กูกดไม่เป็นนะไป
มันวิ่งแอบด้วยไอ้เหี้ยนันตีกูเห็นเลยวิ่งเข้าไปในซอกนี้
กูไม่รู้กดอะไรอะกดอะไรอะ
กดขึ้นยาเนี่ย
กดยังไงอะไหนคือขึ้นยานอะเล่นไม่เป็นเนี่ย
นี่อะแลนชิปนี่แลนชิปนี่
กด E
อย่า
แลน
อย่ากด
อย่ากด
กด
อย่ากดตอนนี้อย่ากดตอนนี้
คันโยกบอกว่าคันโยกกดขึ้น เอ้ย
ตอนนี้อย่ากด
กูตายเลย
เอ้ยแต่กูตายเลยกูตายอยู่ตรงนี้เลย
เออกูว่าเงินเราหายมาตายบ่อยแน่ๆที่ขายมาแล้วไม่มีเงิน
ก็ตายกันสองคน
มึงฆ่ากูอ่ะพวกมึงทั้งนั้นเลย